สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินกิ้นกินจากนอนเช้าสตูดิโอนะครับ วันนี้ทุกคนเป็ดมี สาหร่ายกรอบทุกคนนะครับ จริงๆเนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่เป็ดซื้ออะไรแบบนี้มากินเพราะว่า คือเห็นเขาขายกันทั่วไปแหละแต่ยังไม่ได้ซื้อมาลองกินสักทีเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้อยากกินขนาดนั้นนะครับแต่วันนี้เดินผ่าน ร้านแล้วก็หยิบมาดีกว่านะครับแล้วก็เอามาเดี๋ยววันนี้มากินสาหร่ายกันนะครับจริงๆเอาไปขย้ำขย้ำกินกับข้าวสวยร้อนๆก็น่าจะอร่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองกินแบบต่างๆเขามีรสบาร์บีคิวนะครับ เขามีรสบาร์บีคิวรสชีสแล้วก็หม่าล่าแตกแล้วหนึ่ง โอเค เสียงดังไปไหม เดี๋ยวเรามาแกะทีละห่อกันนะครับ ต้องมี ไม่มีมีดอ่ะขอเอาปากกาแกะก็ได้หรอกเนาะ แต่แล้ว โอเค ไปล้างมือก่อนเดี๋ยวกลับมากิน เราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่ามือใครจะจับแบบ ห่อสาหร่ายก่อนเราดังนั้นแล้วการล้างมือคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเป็ดก็จะ อุ้ยตาย เป็ดก็จะใช้มือนี้ที่ไม่สัมผัสซองด้านนอกนะครับ ก็จับมากิน หลายคนคงสงสัยว่า เป็ดกินอย่างเดียวทำไมเป็ดไม่พูด <laughs> ตอนนี้มันดึกมากอะ จริงๆเป็ดเพิ่งไลฟ์สดเสร็จลงจากอีกช่องหนึ่งช่อง Thesmileduck นะ ก็เลยมานั่งกินสาหร่ายกรอบ กล้าเครียด เวลาเราเหนื่อยเราเครียดเราต้องแบบ หาอะไรกินอ่ะ อันนี้ก็เป็น ตัวเลือกที่ดี นะครับ กรอบมาก หวานด้วย แต่ว่าแอบไม่ชอบมันหวานเกินไปอ่ะ มันเลี่ยน ส่วนตัวเป็นมองว่ามันหวานไป หรือว่ามันคนละรส หรือมันหวานทุกรส แต่เขาแค่ปรุงรสอื่นมาผสมด้วย ยังไม่อยากแกะอีกห่ออ่ะ เพราะว่าถ้าแกะมันต้องกินให้หมด ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวมันแบบไม่กรอบแล้ว แกะวันละห่อดีกว่า แต่ว่าแบบ แทบไม่อยากกินหมดห่อเลยอ่ะ มันหวานอ่ะ มันหวานจนมันเลี่ยนอ่ะ หวานเลี่ยนจริงๆนะทุกคน อ๋อเสียงหมาเห่า อัดคลิปอยู่ โอ๊ยตายแล้ว เห่าให้จบ เห่าให้จบ ห้องเป็ดจะติดกับกรงหมานะครับ ได้ยินเสียงหมาจะเป็นเรื่องปกติ ที่บ้านเลี้ยงลาบราดอร์2ตัว แล้วก็ หมาไทยหลังอานตัวหนึ่ง ติดป้ายระวังหมาดุไว้หน้าบ้านด้วย ไม่อยากให้มันไปเต้นไปกระโจมกัดใคร ไม่อยากเสียตังค์ มันต้องมีสักคลิป ASMR เสียงหมา มันต้องมีสักคลิปแหละ ASMR เสียงหมาเนาะ นะครับ มันเล็บเลยอ่ะ ผมเป็นคนเล็บยาว เลี่ยนอ่ะ มันหวานจนเลี่ยนอ่ะ กินต่อดีไหมอ่ะ เป็นจากตามหาขนมสาหร่ายที่มันเป็น ซองละบาทอ่ะ ที่มันเป็นแผ่นสาหร่ายแผ่นเล็กๆซองละบาท สมัยก่อน เดี๋ยวไปตามหามา อันนั้นอร่อย มันไม่หวาน เสียงม้าเห่า ทุกคนเป็ดกินไม่ไหวแล้ว <coughs> มันหวาน มันหวานมาก มันแบบ หวานจริงอ่ะ เดี๋ยวห่ออื่นก็จะแบ่งกินเอานะครับ เพราะว่าแบบ หวานไปไม่ดี เลี่ยนคอแบบ แสบคอเลยหวาน วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับ ฝากให้คนกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนอนเช้าสตูดิโอด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ และติดตามรายการกินกิ้นกินทางช่องนอนเช้าสตูดิโอทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มตรง วันนี้สวัสดีครับ